อ่าสวัสดีครับวัยรุ่น ขณะนี้เวลา เที่ยงคืนครึ่งก็เป็นวันที่เป็นวัน พุธเรื่องเลย
วันพฤหัส
วันพฤหัสที่ยี่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดขณะนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งก็ วันนี้เราเข้ามาดึกก็ได้เวลา ตะลุยสามจังหวัดชายแดนใต้ที่ น่าท่องเที่ยวสำหรับเรานะสำหรับเราหลายๆคนไม่เคยมาก็ นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปแต่ผมบอกเลย สำหรับผมเป็นที่ที่น่าเที่ยวแทบจะ ที่สุดในประเทศไทยแล้วสามจังหวัดชายแดนใต้ปัตตานียะลานราธิวาสพรุ่งนี้เรามีนัดทำรถ ยะลาหนึ่งคันนราธิวาสสองคันแล้วเราก็จะไปบ้านเด็กกำพร้า เอาของเล่นไปแจกเด็กเราก็จะไปตะลุยตะลอนท่องเที่ยวพรุ่งนี้ก็ ก่อนเข้ายะลาก็จะไป ไหว้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เราก็จะพาถ้าอะไรพาเที่ยวได้ก็จะพาไปเหมือนเดิมอะไร ของกินอร่อยก็จะพาไปดู ได้เวลาเปิดทริปตะลุยสามจังหวัดชายแดนใต้ณเวลาเที่ยงคืนครึ่งวันที่ยี่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับไปรุ่น ตอนนี้เราก็เข้าโคกโพมาซ้ายมือเราจะเป็น อ่าชปเก้าของทหารอากาศขวามือเราก็จะเป็นค่ายอิงยุทธค่ายอิงคยุทธ ทหารบก ขวามือเราเป็นค่ายอิงคยุทธทหารบก ขณะนี้เวลา เกือบตีหนึ่งซ้ายมือก็เป็นชปเก้าของทหารอากาศเราพี่เอง
เออแล้วกูลืมให้มึงถามว่า
วันนี้ วันนี้เรากำลังจะไปรีสอร์ท ผมก็จะวิ่งเข้าเส้นนี้ไปอีกสิบสองกิโลโคกโพโคกโพ ในขณะที่ไม่มีใครไม่มีรถสักคันเดียวเลย โอ้ยนี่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 ทางเข้าทางเข้า นี่อะไรนี่ค่ายนี่พลทหารราบที่สิบห้า อ๋อข้างนี้ก็เป็นทหารบกเหมือนกัน หน้าหลังเลยรออยู่ตรงทาง ดูดูดูบรรยากาศโคโคตอนนี้ตอนณเวลา ตีหนึ่ง บรรยากาศโคโคเวลาตีหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราไปไหว้แล้วเราเข้ารีสอร์ทแล้วพรุ่งนี้เราไปไหว้หลวงปู่ทวดกันไปไปร่นหมดไป ลุย